สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวบ่วงต่อไก่นะครับบ่วงต่อไก่ บ่วงต่อไก่ป่านะครับ ร้านบังดุลเนี่ยงานจะสวยนะครับ งานจะละเอียดนะครับ อ่าเราไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ชุดที่ชุดบ่วงเดี่ยวนะครับ ชุดบ่วงเดี่ยว หลักก็จะเป็นหลักสแตนเลสนะครับกาวาไนท์นะครับ พันหลักเรียบนะครับ พันหลักเรียบคูณสองเข้าไป พันหลักเรียบนะครับ ไม่เป็นเกลียวนะครับ ไม่เป็นเกลียว ส่วนห่วงทองเหลืองก็จะเป็นห่วงเลขแปดนะครับ ห่วงเลขแปดนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับ อ่าแล้วก็หลักจะเป็นหลักกาวาไนท์สแตนเลสนะครับ พร้อมเชือกสีดำนะครับ เชือกเชือกราวสีดำมันจะแข็งพอมันแข็งมันจะไม่พันหลักนะครับ มันจะไม่พันกันนะครับข้อดีของเชือกแข็งนะครับ อ่า พันหลักเรียบสีน้ำตาลใบไม้แห้งนะครับ สายเอ็น สายเอ็นสีน้ำตาลนะครับ อ่าส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นห่วงผีเสื้อนะครับ ก็งานเหมือนกัน พันหลักเรียบพันหลักเรียบนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับห่วงเลขแปด หลักสแตนเลสกาวาไนท์เหมือนเดิมนะครับใครสนใจนะครับ คืนไก่ป่า ร้านบังดุลงานสวยงานละเอียดสีใบไม้แห้ง โทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับหรือว่าจะเข้าไลน์นะครับ ไลน์คือเบอร์โทรผมเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องโอน นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับ